เมื่อพ่อลูกติดเกิดเผลอใจไปมีอะไรกับหุ่นแม่บ้านเซ็กซี่ และหุ่นแม่บ้านตัวนี้ก็เกิดมีความรู้สึกรักเขาขึ้นมาทันที แต่เนื่องจากเขามีภรรยาอยู่แล้ว เขาจึงตั้งใจจะล้างข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านมา แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้น หุ่นตัวนี้สามารถจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ และมันต้องการเป็นที่หนึ่งแทนที่ภรรยาของเขา และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆ ในเรื่อง เอไอร้อนรัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เข้าไปรับชมกันค่ะ
Subservience 2024 หนังเปิดเรื่องมาที่ในโลกอนาคต ซึ่งในขณะนี้ AI ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว และเราจะได้เห็นเด็กหนุ่มซึ่งเป็นช่างก่อสร้างที่ชื่อว่านิก เขานั้นมีชีวิตที่สุดแสนจะธรรมดา นิกนั้นมีภรรยาที่ชื่อว่าแม็กกี้ และก็มีลูกด้วยกันอีก2คน โดยมีลูกสาวที่อยู่ในวัยเด็กอยู่1คน แล้วก็มีลูกที่เป็นวัยทารกอยู่อีก1คน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะออกไปทำงาน แม็กกี้ก็เกิดอาการหัวใจวายขึ้นมาอย่างฉับพลัน และเธอก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ทำให้นิกต้องดูแลบ้านและลูกๆทั้งสองคนของเขาตามลำพัง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาก็ไม่สามารถทำทั้งหมดเพียงคนเดียวได้ ทำให้นิกนั้นตัดสินใจไปซื้อหุ่นยนต์มาช่วยแบ่งเบาภาระของตัวเองในการดูแลบ้านและลูกๆของเขา และในขณะที่เขานั้นกำลังดูสินค้าอยู่ และได้สอบถามข้อมูลจากคนขาย ไอร่าลูกสาวคนโตของเขาก็ได้เดินหายออกไป จากที่เขานั้นเข็นลูกคนเล็กอยู่ และเขาก็ได้เข็นรถลูกคนเล็กเดินตามหาเธอ ก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ห้างสรรพสินค้าด้วยความเป็นกังวลว่าลูกของเขานั้นได้หายตัวไป และต่อจากนั้นไม่นาน จู่ๆลูกของนิกก็ได้ถูกจูงกลับมาหาเขาโดยหุ่นยนต์ AI สาวรุ่นใหม่ล่าสุด และด้วยความที่หุ่นยนต์สาวที่ช่วยดูแลไอร่าให้นั้น จะดูดีมีความสามารถ เธอก็ยังพูดจาฉะฉาน และเหมือนว่าลูกสาวของเขานั้นจะชอบหุ่นตัวนี้มาก ทำให้นิกเลยตัดสินใจซื้อเธอมาดูแลลูกที่บ้านได้อย่างไม่ยากเย็น ก่อนที่เธอกลับมาทำงานที่บ้านของเขา โดยในวันแรกที่หุ่นยนต์สาวมาเริ่มงาน ไอร่าก็ได้ตั้งชื่อเธอว่าอลิส แล้วเธอก็ได้อาสาจะทำงานทุกอย่างแทนนิกให้ แต่นิกก็ยังไม่ไว้ใจเธอขนาดนั้น นิกเลือกที่จะไปส่งไอร่าที่โรงเรียนเอง โดยปล่อยให้อลิสช่วยทำความสะอาดบ้านให้เขา และเมื่อนิกกลับมาที่บ้านหลังจากเลิกงาน เขาก็ได้พาไอร่ากลับมาด้วย แล้วนิกก็พบว่าบ้านของเขานั้นสะอาดเรียบร้อยอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วอลิสเจ้าหุ่นยนต์สาวก็ยังได้ทำมื้อเย็นให้เขากินด้วย ไอร่าบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่แม่เคยทำให้กิน เพราะว่าเธอนั้นติดใจและชอบในรสชาติอาหารของแม่มากๆ แต่ตัวของนิกนั้น เขาก็รู้สึกเหลือเชื่อเป็นอย่างมากที่ตัวของอลิสมีความสามารถ และสามารถทำงานได้มากมายถึงขนาดนี้ และในคืนนั้นเอง หลังจากที่ทุกคนในบ้านหลับกันไปหมดแล้ว ไอร่าก็ได้แอบลงมาปีนหยิบขนมบนตู้กิน แต่เธอก็พลาดตกลงมาจากเก้าอี้ ทำให้ขวดโหลตกแตกจนส่งเสียงดัง นั่นทำให้นิกตกใจมาก เขาเลยรีบวิ่งมาดู แต่ปรากฏว่าอลิสเข้ามารับตัวไอร่าไว้ได้ทัน ทำให้เธอไม่เป็นอะไรเลย แต่อลิสก็ถูกเศษแก้วแทงเข้าไปที่ขา นิกจึงพาไอร่ากลับไปเข้านอนก่อน แล้วก็เข้าไปดูอลิสต่อ เมื่อกลับมาหาอลิส เขาก็เห็นเธอจัดการทำแผลให้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วแผลมันก็สมานหายไปภายในชั่วพริบตา เขาก็เลยเอาชุดของแม็กกี้ให้เธอใส่แทนชุดที่ขาด และก็ไม่ต้องพาเธอไปซ่อมอะไรแต่อย่างใด หลังจากเหตุการณ์เศษ9บาท นิกก็ได้พาไอราไปเยี่ยมแม็กกี้แม่ของเธอที่โรงพยาบาล โดยมีอลิสช่วยเข็นรถเข็นพาลูกคนเล็กมาด้วย โดยภรรยาของเขาได้เจอกับอลิสเป็นครั้งแรก ซึ่งแม็กกี้คิดว่านิกจะไปซื้อหุ่นยนต์ผู้ช่วยแก่ๆมาช่วย ไม่นึกว่าจะเป็นสาวสวยแบบนี้ หลังจากนั้นทางด้านของนิก เขาก็ยังต้องได้รับข่าวร้ายว่า คนงานก่อสร้างที่เป็นช่างทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์ แต่ก็ยังโชคดีโดยที่จะเหลือนิกไว้เป็นคนคุมงานที่เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวทำให้เขาต้องคิดหนัก เพราะถึงไม่พอใจ แต่เขาก็ต้องคิดถึงครอบครัวด้วย โดยในคืนนั้น เขาได้กลับมาถึงที่บ้าน นิกก็พยายามทำตัวเป็นปกติต่อหน้าลูกๆ แต่อลิสกลับดูออกและบอกว่า ยินดีรับฟังปัญหาที่เขาได้เจอมา เขาก็เลยระบายให้เขาฟังว่า เพื่อนร่วมงานของเขาที่กำลังจะตกงานนั้น เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้ว แต่พวกเขากลับจะต้องถูกไล่ออก แล้วหุ่นยนต์อย่างเธอก็จะเข้ามาแทนที่ เธอก็เลยบอกข้อดีและจุดแข็งของหุ่นอย่างเธอให้เขาฟัง ก่อนที่จะขอตัวไปพาไอร่าไปเข้านอนก่อน หลังจากที่พาไอร่าแปรงฟันและเข้านอนเรียบร้อยแล้ว อลิสก็ได้มาคุยกับนิกที่กำลังนั่งดื่มและดูหนังอยู่คนเดียว โดยทั้งสองก็ได้คุยกันเรื่องหนัง และนิกก็อยากให้เธอลืมเรื่องนี้ไปซะ เขาเลยต้องกดปุ่ม restart ที่หลังคอของอลิสด้วยตัวเอง เพื่อให้เธอลืมความจำเกี่ยวกับหนังไปซะ และเขากับเธอก็ได้นั่งดูหนังเรื่องใหม่ด้วยกันต่อ จนแม็กกี้โทรหามานิกว่า แม็กกี้นั้นได้บอกข่าวดีไปว่าเธอกำลังจะได้ผ่าตัดแล้ว หลังจากที่ต้องรอมานานทำให้นิกกับอลิสที่กำลังดูหนังกันอยู่นั้นจึงต้องหยุดเล่นหนังกลางคัน เมื่อได้ทราบข่าวดีแล้ว วันรุ่งขึ้นนิก ไอรา อลิส และลูกคนเล็ก จึงได้ไปเยี่ยมแม็กกี้ด้วยกันที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะต้องส่งตัวเธอเข้าห้องผ่าตัดทำให้แม็กกี้ก็ได้ขอคุยกับอลิสตามลำพัง และเหมือนว่าแม็กกี้นั้นกำลังมีความในใจอะไรกำลังจะบอกกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ โดยแม็กกี้นั้นเธอก็กลัวว่าเธออาจจะต้องตายจากการผ่าตัด และเธอก็เชื่อว่านิกจะดูแลลูกๆได้ดีมากๆ แต่เธออยากให้อลิสช่วยดูแลนิกให้ด้วยถ้าเธอเป็นอะไรไปจริงๆ และเหมือนว่ามันเป็นคำสั่งเสียของแม็กกี้เพื่อที่จะให้อลิสดูแลทั้งครอบครัวของเธอไปด้วย แต่แล้วในตอนนั้นขณะที่อยู่โรงพยาบาล ก็ได้เกิดพายุรุนแรงจนแม็กกี้เข้าผ่าตัดไม่ได้ เพราะเครื่องบินต้องหยุดบิน หัวใจดวงใหม่จึงเดินทางมาโรงพยาบาลไม่ได้ นิกก็เลยต้องกลับบ้านด้วยความหงุดหงิด เพราะว่าเมียของเขายังไม่ได้รับการผ่าตัด ทำให้เธอต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลต่อไป แต่ในตอนนั้นอลิสก็เลือกปลอบใจเขาด้วยการจับเข้าไปที่เป้าของนิก จนทำให้นิกก็เกือบจะเคลิ้มเคลิ้มไปกับอลิส แต่นิกก็ยังอารมณ์ตัวเองได้ทัน ก่อนจะเดินหนีเธอออกมา และหลังจากนั้นจึงออกไปวิ่งให้เหนื่อยเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความฟุ้งซ่านของเขาให้หมดไป แต่ว่าตัวของนิกก็ยังไม่วายคิดว่า ถ้าตัวเองได้มีอะไรกับอลิส มันจะเป็นยังไง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น วันหนึ่งนิกก็ได้สังเกตเห็นว่ารูปของแม็กกี้ได้ถูกลบหายไปหมด เขาก็เดินไปถามอลิสจนได้ใจความว่า ไอร่าบอกกับเธอว่าเธอเห็นรูปของแม็กกี้แล้วรู้สึกเศร้า เธอก็เลยทำการลบรูปทุกรูปที่มีแม็กกี้ทิ้งไป นิกจึงสั่งให้เธออัปโหลดไฟล์รูปกลับมาใหม่ และเขาก็บอกว่าเขานั้นไม่ชอบใจที่เธอทำแบบนี้ และหลังจากที่เขาได้ออกคำสั่งกับอลิสไป ตัวของนิกก็ได้ออกไปดื่มกับเพื่อนร่วมงานของเขาที่เพิ่งตกงานจากการปรับโครงสร้างล่าสุด โดยการเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทน และได้มาคุยเรื่องที่เพื่อนยังหางานใหม่ไม่ได้ และหลังจากคุยกันเสร็จ เพื่อนๆของนิกก็จะพาไปขับรถ และพาเขาออกไปทำอะไรสนุกๆกัน โดยการไปตึกที่พวกเขาเป็นคนสร้างขึ้นมา แต่นิกก็พยายามปรามเพื่อนก็บอกว่า เขาไม่เห็นด้วยที่พวกเขาจะบุกรุกเข้าไปป่วนให้ถึงอดีตไซต์งานก่อสร้างของตัวเอง แต่ว่าคนอื่นนั้นไม่คิดแบบนี้ พวกเขานั้นมีความโกรธแค้นมากกว่าที่พวกเขาจะคิดถึงเรื่องความถูกต้อง หลังจากนั้นพวกคนงานทั้งหมดจึงงัดเข้าไปทำลายหุ่นยนต์ โดยที่นิกไม่ห้ามอะไรเพื่อนของเขาได้เลย และสถานการณ์ของเพื่อนๆของเขานั้นก็วุ่นวายมาก จนนิกทำอะไรไม่ได้ และต่อจากนั้นเมื่อนิกได้กลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เข้าไปอาบน้ำก่อนที่อลิสจะเอาผ้าเช็ดตัวมาให้เขา โดยที่เธอนั้นมาโดยที่ไม่ได้ให้สุ้มเสียงด้วยซ้ำ และในตอนนี้เธอก็ยังใส่ชุดของแม็กกี้อยู่ด้วย เมื่อนิกเห็นภาพอย่างนั้น มันก็ทำให้เขารับไม่ได้ เขาจึงบอกให้เธอถอดชุดนั้นออกซะ ซึ่งเธอก็ทำตามทำให้อลิสถอดชุดจนเหลือแต่ชุดชั้นในต่อหน้านิก ทำให้นิกนั้นพยายามจะกลั้นใจ โดยเลือกที่จะเดินหนีไปหาลูกๆ แต่ก็ถูกเธอดึงเอาไว้และจัดการมีเซ็กกับเขา โดยคิดว่าจะช่วยปลดปล่อยความทุกข์ให้เขาได้ ส่วนทางด้านของนิกนั้น เขาก็ได้เห็นอลิสเป็นแม็กกี้ เขาจึงไม่ได้ขัดขืนอะไร จนก็ทำให้เขากับอลิสนั้นได้มีอะไรด้วยกัน และเมื่อในตอนเช้าจึงรู้สึกตัวว่าเขาได้ทำอะไรลงไป โดยหลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาและในเช้าวันถัดมา นิกจึงตัดสินใจมาบอกกับอลิสว่า เขากับเธอห้ามทำเรื่องอย่างเมื่อคืนด้วยกันอีก และก็ห้ามวิเคราะห์ความรู้สึกของเขาอีกต่อไป และนิกก็ได้ไปส่งไอร่าที่โรงเรียน โดยปล่อยให้อลิสที่ดูไม่ค่อยจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดมาอยู่ที่บ้านต่อไปเพียงคนเดียว นิกได้เดินทางมาที่ไซต์งานของตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ หัวหน้างานได้มาแจ้งให้นิกทราบว่าได้มีการบุกรุกเข้าไปทำลายหุ่นยนต์ในห้องเก็บหุ่นยนต์เมื่อคืน โดยที่เพื่อนๆของเขาก็ได้ใช้รหัสของนิกในการปลดล็อกเข้าไป ทำให้ในตอนนี้ที่บริษัทสงสัยเขาว่าเขารู้เรื่องและร่วมมือกับเหตุการณ์ดังกล่าว แต่นิกก็ได้ปฏิเสธไปว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร และในจังหวะนั้นแม็กกี้ก็ได้โทรมาบอกว่าหมอหาหัวใจใหม่ให้เธอได้แล้ว และแม็กกี้จะได้รับการผ่าตัดโดยแพทย์ที่เป็นหุ่นยนต์ และการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ดูดีทำให้นิกหลังจากนั้นจึงพาเธอกลับมาพักฟื้นที่บ้าน โดยหลังจากผ่าตัด แม็กกี้ก็มักมีอาการเวียนศีรษะขึ้นมากระทันหัน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ฝีมือการทำอาหารของเธอตกลงเลย และลูกๆ รวมถึงสามีของเธอก็พอใจในรสชาติอาหารของเธอที่เธอเป็นคนทำมาโดยตลอด และเมื่อมันเป็นแบบนั้น มันก็เลยทำให้อลิสอยากลองทำอาหารโดยใช้สูตรของแม็กกี้ดูบ้าง แต่ว่าแม็กกี้ก็ปฏิเสธที่จะสอน โดยเธอบอกว่าสูตรนี้จะเป็นความลับของครอบครัว หลังจากที่แม็กกี้ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลาหนึ่ง ในวันหนึ่ง หลังจากที่แม็กกี้ได้ตื่นขึ้นมาเพราะเธอได้ยินเสียงไอร่าร้องเสียงดังลั่นออกมา เธอก็ได้รีบวิ่งลงไปดู ประกอบกับที่ราวบันไดนั้นไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่แล้วทำให้แม็กกี้ก็พลาดตกบันไดลงมา ส่วนไอร่านั้นเธอแค่เล่นอยู่กับอลิสเพียงเท่านั้น และไม่ได้รับเหตุการณ์อันตรายอะไรอย่างที่แม็กกี้คิดเอาไว้เลย และตัวของไอร่านั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยทำให้อลิสได้พาแม็กกี้กลับขึ้นไปนอนพักที่ชั้นบน เมื่อนิกกลับมาจากที่ทำงาน เขาก็ได้รู้ว่าแม็กกี้นั้นได้ตกบันไดลงมา เขาก็เลยสับสน เพราะก่อนหน้านี้อลิสบอกว่าเธอจะซ่อมบันไดให้ แต่อลิสกลับยังไม่ได้ซ่อม แต่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่แม็กกี้นั้นไม่ได้เป็นอะไร โดยในคืนนั้น นิกก็ได้เซอร์ไพรส์แม็กกี้โดยการที่เขานั้นได้จุดเทียนเป็นทางยาว แล้วก็ได้จัดโต๊ะดินเนอร์สุดโรแมนติก เพื่อที่จะทานอาหารกับเธอ โดยที่อลิสนั้นได้แต่ยืนดูเจ้านายทั้งสองมีความสุขด้วยกัน และในคืนนั้น ระหว่างที่นิกกับแม็กกี้กำลังมีเซ็กกันอยู่ อลิสก็ได้เปิดประตูห้องเข้ามาโดยที่ไม่ได้เคาะ เพื่อจะบอกว่าไอร่าฝันร้าย นั่นก็ทำให้นิกกับแม็กกี้หมดอารมณ์ที่จะทำอะไรกันต่อ วันถัดมา มอนตี้เพื่อนร่วมงานของนิก ได้แวะมาหานิกตอนกลางคืนเพื่อที่จะขอโทษเรื่องที่เข้าไปบุกรุกเมื่อคืนก่อน และในตอนนี้เขาก็ถูกตำรวจสอบปากคำ โดยเขานั้นโดนฟ้องข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำลายทรัพย์สินเพียงคนเดียวทำให้เขาคิดว่ามีคนปากโป้ง ซึ่งเขาก็ได้สงสัยนิก เพราะว่านิกเป็นคนเดียวที่ยังมีงานทำอาจจะกลัวที่จะตกงานจึงได้แฉพวกเขาไป แต่ทางด้านของนิกนั้นก็ปฏิเสธไปว่าไม่นิกไม่คนเดียวที่ทำแบบนี้ มอนตี้ก็ไม่เชื่อทำให้ทั้งสองได้ทะเลาะกัน โดยมอนตี้
วันถัดมามอนตี้เพื่อนร่วมงานของนิก ได้แวะมาหานิกตอนกลางดึก เพื่อจะขอโทษเรื่องที่เข้าไปบุกรุกเมื่อคืนก่อน และในตอนนี้เขาก็ถูกตำรวจสอบปากคำ โดยเขานั้นโดนฟ้องข้อหาบุกรุก และก็ทำลายทรัพย์สินเพียงคนเดียวทำให้เขาคิดว่ามีคนปากโป้ง ซึ่งเขาก็ได้สงสัยนิก เพราะว่านิกเป็นคนเดียวที่ยังมีงานทำและอาจจะกลัวที่จะตกงานจึงได้แฉพวกเขาไป แต่ทางด้านของนิกก็ได้ปฏิเสธ แต่มอนตี้ก็ไม่เชื่อ ทำให้ทั้งสองได้ทะเลาะกัน โดยมอนตี้ก็ได้เตะและต่อยนิก และเขาก็ไม่ฟังอะไรเลย และเขาก็กำลังจะใช้ขวดฟาดหัวนิก แต่อลิสก็ได้ออกมาช่วยเอาไว้ได้ก่อน มอนตี้จึงถูกอลิสทำร้ายอย่างหนัก นิกจึงต้องห้ามอลิสเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นมอนตี้ก็ได้ขู่นิกให้เขานั้นไปคุยกับตำรวจ ให้เขาหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา ไม่อย่างนั้นเขาจะลากนิกมาให้โดนคดีไปด้วยกันกับเขา
หลังจากที่มอนตี้ได้กลับไป เขาก็แปลกใจมากว่าอลิสควรถูกโปรแกรมไม่ให้ทำร้ายคน แต่อลิสก็ได้อ้างว่าเธอถูกโปรแกรมให้ปกป้องผู้ใช้งานหลักของเธอ และเธอก็ยังพูดต่ออีกว่าแม็กกี้จะอยู่ได้ต่อไปอีกไม่นาน และเธอสามารถแทนที่ของแม็กกี้ได้ และเมื่อนิกได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้นิกโมโหมาก แต่ในอีกทางหนึ่งเขาก็กลัวเธอมากด้วย เพราะอลิสได้หยิบเศษแก้วขึ้นมากรีดไปที่ตัวเอง เพราะเขาบอกว่าเธอไม่มีทางเจ็บปวดหรือมีแผลเป็นได้เหมือนแม็กกี้ หลังจากนั้นนิกก็ได้ไปเข้านอนด้วยความกังวลว่า เจ้าหุ่นยนต์รับใช้ตัวนี้มันจะทำอะไรเขาหรือเมียของเขาหรือเปล่า ส่วนทางด้านของอลิส เธอก็ได้แอบไปหามอนตี้ที่บ้าน โดยที่นิกยังไม่รู้ตัว แต่ทางด้านมอนตี้เขาก็ไม่ต้อนรับเธอ โดยเขาก็ได้ชักปืนออกมาแล้วก็จะยิงไปที่อลิส แต่เขากลับสู้แรงหุ่นอย่างเธอไม่ไหว เขาจึงถูกเธอซัดลงไปนอนกองกับพื้น แต่ก่อนที่อลิสจะยิงมอนตี้ หุ่นรับใช้ของเขาก็เข้ามาขวางเอาไว้ ทำให้อลิสได้ยิงทั้งมอนตี้และหุ่นของเขาตายไปทั้งคู่ ในวันต่อมาทางด้านของนิก เขาก็ได้ไปหาลูอิส หัวหน้างานของเขา เพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้ลูอิสยกเลิกการฟ้องมอนตี้ให้เขา เขาก็เลยได้รู้ว่ามอนตี้ได้ตายไปแล้ว และนิกก็ตกใจมากก่อนที่เขาจะช็อกไปเลย เพราะว่าเขาเพิ่งจะเจอมอนตี้เมื่อคืนนี้เอง และในตอนนั้นที่บ้านของนิก อลิสเธอก็ทำทีว่าเธอนั้นเป็นห่วงแม็กกี้ที่ยังป่วยอยู่ ก่อนจะพูดให้แม็กกี้รู้สึกไม่ดีว่า อาการป่วยของเธอมันทำให้เธอทำให้นิกมีความสุขไม่ได้เท่าที่เขาต้องการ และอลิสก็ยังพูดต่ออีกว่า เธอสามารถรับหน้าที่เรื่องบนเตียงแทนแม็กกี้ได้ แม็กกี้ที่ได้ฟังดังนั้นจึงโมโหมาก ก่อนจะไล่อลิสให้ไปอยู่ในโรงรัฐคนเดียว นิกได้กลับบ้านดึกเล็กน้อย โดยเมื่อมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้เห็นแม็กกี้นั่งดื่มไวน์อยู่คนเดียว นิกเลยเข้าไปหาเธอเพื่อเช็คว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอก็เลยบอกกับเขาว่าเธอรู้แล้วที่เขามีอะไรกับอลิส แม้มันจะเป็นแค่ครั้งเดียว และนั่นก็ทำให้นิกรู้สึกผิดเอามากๆ แต่ในกรณีแม็กกี้ก็ได้โกรธจนไม่ฟังอะไร และในระหว่างที่นิกกับแม็กกี้กำลังเถียงและทะเลาะกันอยู่นั้น อลิสก็ได้ย่องขึ้นไปข้างบน แล้วก็จับลูกชายคนเล็กลงไปในอ่างอาบน้ำ ก่อนที่จะเปิดน้ำใส่ลงไป โดยทางด้านของไอราเธอก็ได้ออกมาเห็นเขาพอดี เธอจึงได้รีบตะโกนบอกพ่อกับแม่ ทำให้นิกที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยรีบพยายามพังประตูห้องน้ำที่อลิสกำลังยันเอาไว้ ส่วนแม็กกี้เธอก็เลยปีนหน้าต่างเข้าไปที่ห้องน้ำทำให้แม็กกี้ก็เลยถูกอลิสจับตัวเอาไว้ แต่มันก็ทำให้นิกสามารถเข้าช่วยลูกชายไว้ได้ทัน แล้วก็รีบไปช่วยแม็กกี้ต่อ โดยเขากับแม็กกี้ก็ทำให้อลิสถูกไฟช็อตจนล้มลงไป แล้วไฟก็ได้ดับไปทั้งบ้าน และหลังจากที่ไฟดับ แม็กกี้ก็ได้ไปโรงพยาบาลกับลูกทั้งสองคน ส่วนนิกก็ต้องอยู่เคลียร์ปัญหาก่อน โดยอลิสก็ได้ถูกส่งไปหน่วยตรวจสอบฉุกเฉิน แล้วก็พบว่าบางหน่วยความจำและคำสั่งของตัวมันเองถูกเลือกกำจัดทิ้ง และในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเผลออยู่นั้น อลิสก็ได้รีบคัดลอกตัวเองลงไปในเซิร์ฟเวอร์ทำให้หุ่นตัวอื่นๆถูกโปรแกรมให้เหมือนเธอไปด้วย และในจังหวะนั้นเอง หุ่นตัวหนึ่งก็ได้ลุกขึ้นมาฆ่าเจ้าหน้าที่ตายก่อน ที่จะช่วยให้อลิสตื่นกลับมาอีกครั้ง ทางด้านโรงพยาบาล หลังจากที่แม็กกี้ได้มาหาหมอ หมอก็ได้แจ้งว่าลูกชายของเธอไม่เป็นอะไรแล้ว แล้วก็ให้กลับบ้านได้ แต่แม็กกี้ก็เลือกที่จะอยู่ที่นั่นต่อทั้งคืน เพราะเธอยังไม่อยากกลับไปเจอนิกในตอนนี้ อลิสก็ได้ไปหานิกที่กำลังนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ และเธอก็สารภาพว่าเธอเป็นคนฆ่ามอนตี้ และพยายามบอกว่าเธอสามารถให้ความสุขกับเขาได้ ทำให้นิกถึงกับอึ้งไปเลย ก่อนที่จะไล่ให้เธออยู่ห่างๆเขาแล้วก็ครอบครัวของเขาเสีย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะสายไปแล้ว เพราะว่าอลิสไม่พอใจที่เขาจะส่งเธอไปชำแหละ และถูกตรวจสอบ เธอก็พยายามจะรั้งตัวเขาเอาไว้ ทำให้นิกตัดสินใจกระชากหลอดความจำออกจากหัวของเธอ แล้วก็วิ่งหนีออกมา แม็กกี้หลังจากที่เธอนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลไม่นานนัก เธอก็ได้เดินหายออกจากที่นั่ง ทิ้งให้ไอร่าตื่นขึ้นมาตามลำพัง และในตอนนี้ไฟฟ้าในโรงพยาบาลก็ได้ดับลงไปแล้ว แล้วหุ่นตัวที่ช่วยอลิสมันก็กำลังตามหาแม็กกี้กับไอร่าอยู่ และตอนนี้หุ่นตัวนั้นก็มีหน้าตาเหมือนกับอลิสเลย โดยทางด้านของแม็กกี้เธอก็พยายามจะพาไอร่าและลูกชายหนีไปอย่างเงียบๆ แต่สุดท้ายเธอก็ถูกหุ่นยนต์สาวหาตัวเจอจนได้ ทำให้เธอต้องพาลูกๆของเธอหนีออกมาจากโรงพยาบาล โดยที่ตอนนี้หุ่นตัวอื่นก็ถูกทำให้หยุดทำงานและนิ่งไปแล้ว ทำให้เธอพยายามจะขับรถพยาบาลพาลูกๆหนีไป แต่ก็ถูกหุ่นจับได้ก่อน โดยเมื่อถูกจับได้แล้ว แม็กกี้ก็ได้ถูกทำร้ายอย่างแรง โดยหุ่นนั้นพยายามจะควักหัวใจของแม็กกี้ออกมา เพราะมันเชื่อว่าถ้าพวกมันได้หัวใจแม็กกี้ไปแล้ว นั่นจะทำให้นิกรักมันบ้าง และในตอนนั้น นิกก็ได้ขับรถพุ่งเข้ามาพอดี ทำให้แม็กกี้ที่เห็นดังนั้น ก็เลยถีบหุ่นให้กระเด็นออกไปถูกนิกชน แล้วก็ถูกกระแทกบดขยี้เข้าไปกับรถอีกคันจนรถไฟไหม้ออกมา และนั่นก็ทำให้นิกหมดสติลง พอเห็นแบบนั้น แม็กกี้ก็เลยรีบเข้าไปช่วยสามีให้ออกมาจากรถ ก่อนจะพบว่าหัวใจของเขาหยุดเต้น เธอก็เลยพยายามปั๊มหัวใจให้เขาแต่เขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา และในขณะที่แม็กกี้กำลังช่วยนิกอยู่นั้น จู่ๆหุ่นตัวนั้นมันก็ลุกขึ้นมาบีบคอแม็กกี้ แต่ก่อนที่มันจะทำอะไรแม็กกี้มากกว่านี้ นิกก็ได้สติแล้วก็เข้ามาช่วยเธอ โดยทั้งสองก็ช่วยกันจัดการหุ่นยนต์ตัวนั้นลงได้แล้ว ส่วนหุ่นตัวอื่นก็กลับมาทำงานอีกครั้ง ก่อนที่พวกเขาจะสวมกอดกันด้วยความดีใจที่สามารถรอดมาได้แล้ว สุดท้ายนิกกับแม็กกี้ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน โดยที่นิกยังต้องพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลต่อ ส่วนแม็กกี้ที่แข็งแรงขึ้นมากแล้วจะได้กลับบ้านกับลูกก่อน และเธอก็จะรอให้เขากลับบ้านมาหาเธอกับลูก โดยหวังว่าเขาจะได้ออกจากโรงพยาบาลในเร็ววันนี้ ก่อนที่พ่อแม่ลูกจะได้ยิ้มให้กันอีกครั้ง ส่วนเรื่องที่อลิสทำนั้นก็ได้สั่งให้เก็บเป็นความลับ แต่ว่าตัวโปรแกรมของอลิสในตอนนี้ มันก็ได้ถูกแอบคัดลอกไปสู่หุ่นอีกหลายตัว และตอนนี้โปรแกรมของอลิสมันก็พยายามจะมีความรู้สึกนึกคิด และพยายามจะเป็นเหมือนมนุษย์ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่อลิสเธอจะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และหนังก็ได้จบลง